สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ กับหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อวานใครถูกหวยเห็นมีคนเดมมาไอ้ส่งข้อความใน direct message มาทาง YouTube ก็มี หรือไอ้คอมเมนต์ใน YouTube ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งมาทางเอ่อ ไอ จี ส่วนตัวที่เพราะเขาไม่มีเฟซหรือส่งมาทาง Facebook ก็ขอบคุณทุกคนด้วย เดี๋ยวคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ จะอัพทั้ง YouTube ไอ จี และ Facebook ยังไงฝากกดแบ่งปันส่งต่อๆกันเนาะ ทุกคนก็จะได้รวยกันทั่วหน้า ที่สำคัญใครทางทาง YouTube นะคะ กดติดตามช่องกันด้วยนะ เพราะเวลาเปิดมาเนี่ยมันจะได้มีอดิ่งกระดิ่ง alert เตือนไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครยิ่งกดติดตามกดแบ่งปันขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ อย่าลืมนะคะ กดติดตามทางช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ด้วย ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วก็เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรมาเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงในภาวะอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใครถูกหวยอย่างที่แก้วบอกเสมอ แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญ คุณจะได้ถูกหวยต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะจองคิวดูดวงก็เบอร์ตามนี้เลย เนี่ยเบอร์ด้านข้างนี้นะคะ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง ย้ำนะคะ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง โทรจองคิวดูดวงได้เลยนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันที่กลุ่มที่ไม่มีโชค เออ จะได้ไม่เสียเวลาดูนะคะ มันจะมีอยู่สองวัน ด้วยกัน นั่นก็คือวันอังคารนะคะ ได้เทพ พระราหู จริงๆวันนี้วันอังคารเนี่ยจะมีแต่เรื่องวุ่นวายสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้ พอจะซื้อหวยปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราหงุดหงิดแล้วเลขมันเคลื่อน เป็นไปได้ก็ควรงดซื้อจะได้ไม่มีปัญหา ย้ำนะคะ คนวันอังคารถ้างดได้ก็จะดี แต่ถ้า เลขที่ไม่มงคลก็คือเลขที่ใช้แบบเรามีเลขนี้แล้วมันไม่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ซื้อเลขนั้นเป็นการแก้เคล็ดนะคะ มาต่อกันที่อีกวันหนึ่ง หลังจากวันอังคารไปแล้วก็จะเป็นวันพฤหัสบดี วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีต้องมีสติมีอารมณ์ เพราะวันนี้มันจะมีเรื่องทำให้คุณอารมณ์เสีย หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งได้ด้วยแบบเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ ฉะนั้นในวันนี้ให้คุณระวังเรื่องคำพูดให้มาก พอเราอารมณ์เสียอะไรไม่ดีปุ๊บมันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคใช่ไหมคะ แก้วก็เลยอยากให้ทุกคนงดเล่นหวย แต่ถ้ายังอยากจะเล่นให้เล่นเลขที่เกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกนะ วันเกิด อย่างเช่น วันเกิดวันที่เท่าไหร่ เอาบวกกับเดือนเกิด อย่างเช่น เดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมเดือนมีนาเป็นเลขสามอะไรเงี้ย วันที่สี่เดือนมกราก็จะเป็นสี่บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาปีนักษัตรไปบวกค่ะ เพราะปีนักษัตรอย่างเช่นชวดก็นับเป็นหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นถ้าสมมติเกิดวันที่สี่มกราปีชวดก็เป็นสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ถ้ามันเป็นเลขเดี่ยวอย่างเงี้ย ก็ให้ เป็นซื้อสี่หนึ่งหนึ่งก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ คำนวณคร่าวๆแนะนำให้แล้วเนาะ อืม นี่คือสองวันที่ไม่ควรซื้อก็คือวันอังคารและวันพฤหัสนะคะมาดูวันที่มีโชคกันบ้างดีกว่าใครจะได้ซื้อแต่แก้วจะแยกเป็นกลุ่มที่ซื้อมีสามกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มยานพาหนะกลุ่มบุตรแล้วก็กลุ่มเลขประจำตัวเองงั้นแก้วขอเริ่มที่คนวันน้อยๆก่อนนั่นก็คือเลขประจำตัวเองก็หรือเลขบัตรประชาชนนะคะให้คนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้ววันนี้นะคะคุณลองซื้อเลขบัตรประชาชนดูแก้วว่าคุณจะมีโชคลองซื้อนะคะเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายคุณจะมีโชคนะคะจากหวยฮานอย นะจบไปละอีกหนึ่ง หนึ่งกลุ่ม มาต่อกลุ่มที่ซื้อเกี่ยวกับบุตรหรือคนที่คุณรักนะคะจะให้โชคมีอยู่สองวันด้วยกันก็คือวันเอ่อ วันเสาร์นะคะได้พระขันธกุมารพระวันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับผู้ชายที่เป็นที่รักที่สุดไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเอ้ยเป็นคนอายุมากหรืออายุน้อยก็ตามให้คุณซื้อคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขผู้ชายที่คุณรักที่สุดเลขเกี่ยวกับบัตรประชาชนก็ได้เบอร์มือถือก็ได้นะคะรับรองเฮงย้ำนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดคุณจะได้เฮงอีกวันก็คือวันพุธให้ซื้อเลขคนที่คุณรักเช่นกันถ้ามีลูกจะซื้อเลขเกี่ยวกับลูกถ้ามีหลานให้ซื้อเลขเกี่ยวกับหลานเอาเป็นว่าซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดแล้วคุณรักที่สุดจะให้โชคให้ลาภคุณหรือถ้าไม่ใช่เลขอายุก็เป็นเลขเกี่ยวกับเขาก็ได้อย่างเช่นเลขประจำตัวนักเรียนนักศึกษาหรือเลขวันเดือนปีเกิดหรือเบอร์มือถือเขาก็ได้เช่นกันนะคะของคนวันพุธมาต่อกลุ่มวันสุดท้ายที่เป็นยานพาหนะมีอยู่สองวันนั่นก็คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะอาทิตย์ย้ำเลยนะคะวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานช่วงนี้วันอาทิตย์เก่งหวยว่า บางครั้งก็มีโชคบางทีก็ไม่มีโชคแต่บางครั้งถ้าซื้อหวยห้ามหงุดหงิดแล้วเลขยานพาหนะต้องเป็นเลขเกี่ยวกับการทำงานนะอย่างเช่นนั่งรถไปทำงานสายอะไร หรือรถประจำทางที่เราใช้ในการทำงานเสียค่าเอ่อตั๋วเท่าไหร่หรือ เลขท้ายตั๋วรถเมล์เลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะคนวันอาทิตย์ ส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะแต่ให้ซื้อเลขรถส่วนตัวที่ใช้ประจำย้ำนะคะเลขรถส่วนตัวของคนวันจันทร์ที่ใช้ประจำจะให้โชคถ้าเกิดไม่มีรถส่วนตัวค่อยไปใช้รถประจำทางหรือรถที่คุณใช้ประจำรถพวกรถเมล์รถอะไรอย่างเงี้ยย้ำนะคะย้ำแล้วนะวันจันทร์ให้ซื้อเลขรถส่วนตัวแล้วก็ใช้ประจำนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะกับหวยฮานอยทั้งเจ็ดวันเป็นยังไงกันบ้างก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ